สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ร่วมกับสถานีวิทยุออนไลน์ บ้านเกาะทองเรดิโอ จังหวัดนครนายก เสนอรายการอปมช.คุยข่าว ดำเนินรายการโดยร้อยตรีพงศักดิ์พารา
จังหวัดนครนายก ชวนพี่น้องประชาชนใส่ใจสุขภาพ ออกกำลังกายในกิจกรรม แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งและปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 วันอาทิตย์ที่ 2 พฤศจิกายน 2568 เวลา 5:30 น.ณ เขื่อนขุนด่านปราการชล ตำบลหินตั้ง อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 เฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครนายก โดยมีนายภูมิวัฒน์ อุดมทรัพย์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายก พร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ เจ้าหน้าที่และประชาชนเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้จำนวนมาก โอกาสนี้ผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกได้กล่าวถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พร้อมทั้งนำผู้เข้าร่วมพิธี ทำกิจกรรมในครั้งนี้ ยืนสงบนิ่งเพื่อถวายความอาลัยเป็นเวลา 93 วินาทีก่อนจะเริ่มกิจกรรม โรคหลอดเลือดสมองถือเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตที่สำคัญของคนไทย โดยมีผู้ป่วยจำนวนมากที่ไม่เสียชีวิต และพบว่ามีการพิการ ซึ่งจำเป็นจะต้องพึ่งพาผู้อื่นตลอดชีวิต ปัจจัยเสี่ยงหลักก็ประกอบไปด้วยโรคเบาหวาน โรคความดันโลหิตสูง รวมถึงพฤติกรรมที่ขาดการออกกำลังกาย ซึ่งประชาชนจำนวนมากยังขาดความรู้และแรงจูงใจในการป้องกันโรคชนิดนี้ จังหวัดนครนายกได้ตระหนักถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้ร่วมกับหน่วยงานต่างๆได้จัดทำโครงการ แสงนำใจไทยทั้งชาติ เดินวิ่งปั่นป้องกันอัมพาตครั้งที่ 11 ขึ้น เพื่อรณรงค์ให้กับพี่น้องประชาชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของการรักษาสุขภาพและการออกกำลังกายด้วยกิจกรรมเดินวิ่ง ระยะทาง 5 กิโลเมตร ซึ่งมีผู้สมัครเข้าร่วมกิจกรรมในครั้งนี้กว่า 1,867 คน นอกจากนี้ยังมีการจัดกิจกรรมนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ นิทรรศการให้ความรู้โรคหลอดเลือดสมอง และนิทรรศการเวชศาสตร์วิถีชีวิต เพื่อให้ความรู้กับประชาชนอีกด้วย ท้ายรายการในวันนี้นะครับสำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัดนครนายก ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังรายการอปมช.คุยข่าว ทางสถานีวิทยุมาโดยตลอด พบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
หลากพัน หมู่บ้านไทยพวนเล่าขาน มากมายพุทธสถานแหล่ง